สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนานาทุกคนนะครับผม วันนี้กับผ้ามายิ่งป่าคือเก่าครับผมอยู่หมายเก่าเนาะ นะครับต้นไม้เขาจะขึ้นนะครับอยู่ข้างทางเนาะอยู่ เป็นคลองหน้านะครับ สภาพคลองข้างหลัง เป็นตรงหน้าเมื่อนะครับผม เรียกตรงหน้าครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมานั่งเบิ่งครับว่ามื้อนี้ สีมีแต้มพนาหน้าเบิ่งจักแต้มครับผม สีได้หมานบ่ฮื้อว่าสีแห้วเนาะมื้อนี้เนาะ กะแดดก็บ่ค่อยมีครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนลอยไปลอยมาอยู่เนาะ ลมก็แห้งครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นครับผม โดนนะครับเมื่อกี้โดนไม่ได้เปิดกล้องนะครับ เดี๋ยวเพิ่งไปได้มาปลาก่อน โดนนะครับผม เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า มาแล้วครับมาแล้วครับ โดนตรงไหน ไซส์ใหญ่อยู่ครับไซส์ใหญ่ โอ้ใช้ได้ครับผม ใช้ได้อยู่ โอ้โห ไซส์ประมาณ3 โล โอเคครับเดี๋ยวลงไปเอาปลาก่อน แต่นาลงมาแล้วผม ไซส์ใหญ่ นี่ครับไซส์เบ้อเร่อเลย โอ้โห ใหญ่กว่าวันนั้นอีกนะครับผม โผล่ขึ้นมาเต็มเต็มกรามเลย ตัวนี้จะมี4-5นะครับตัวนี้ ใหญ่มากครับผม เต็มมือแล้วครับนี่ อันนี้ใหญ่ครับใหญ่จริง เดี๋ยวจะให้น้องมันไปนะครับตัวนี้ น้องมาแล้ว เอาไหม กินไหมเนี่ย
กินครับ
กินไหมกินเดี๋ยวให้ไป
โคตรใหญ่เลย
โอ้โห เต็มคาเบลเอ็ดเบ
เต็มคาเบลเลย
ล
รู้จักกับปลาอะไร
รู้จัก
ปลาอะไรรู้จักว่า
รู้จักแต่ปลาหมอ แล้วก็ปลากด ปลาทิ้งเปลือกไอ้แกหนู ปลานี่ไม่รู้ว่าปลาอะไร เอ้ยไอ้ดู
มันลอยครับ
โผล่ละ โผล่น้ำ มีอะไรใส่ไหม มีอะไรใส่เลย ครับเดี๋ยวให้น้องๆกันไปครับผม ได้บ่อยแล้วกินบ่อยแล้ว โอเคครับแต้มแรกเราก็มาแล้วครับไซส์ก็ประมาณ5โลนะครับก็ โผล่ขึ้นมา กำลัง จะเปิดกล้องพอดีเปิดไม่ทันนะครับผม ก็ได้แต่ตอนเอาปลาขึ้นมานะครับ ขึ้นจ่อๆแล้วก็ขึ้นข้างตลิ่งเลยนะ ก็ให้น้องเข้าไปแล้วนะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปครับผม โอ้โหไม่โดนครับเฉียด โอ้โหเวรกรรม โอ้ยตายตาย เรียบร้อยครับผม ปลานิล ปลานิลอีกแต้มครับผม ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ไม่ใหญ่ นี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ พอได้ปิ้งอยู่ มีไซส์โลอยู่นะครับมัน ไม่ยอมโผล่มาทางนี้ นี่ครับโอ้โหเกือบไม่โดน ไซส์ก็สูสีสูสีกับเมื่อกี้นะครับ เฉียดไปนิดเดียวนะครับจะหลุดอยู่แล้ว โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม ปลานิลอีกแล้วครับ ปลานิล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  ช่วงนี้โดหายไปไหนหมด เก็บปลานิลไปก่อนครับผม ปลานิลแต้ม13แล้วเนี่ย ไซส์ใกล้เคียงกันเลยครับผม นี่ครับผม ครับ ไซส์ ขนาดฝ่ามือนะครับใกล้เคียงกันหมดเลย3ตัว โอเคครับ ขออนุญาตเก็บปลากันครับผม นะครับยังมีตัวนะครับอยู่ริมนู้นยังขึ้นอยู่ฮะ มันยังไม่ยอมโผล่ฝั่งนี้นะครับไม่โผล่ตรงกลางด้วย โผล่อยู่ในป่าหญ้าแล้วนะ วันนี้ก็4 โมงกว่าแล้วนะครับมันจะนั่งรออีกสักพักนะ ว่าจะโผล่ให้ยิงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูครับผม ไม่โดนนะครับไม่ถึง โอ้โหน่าเสียดาย ไกลไปนิดนึงครับ กะต่ำไปหน่อยเดียว เอาใหม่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  เรียบร้อยครับผม ปลากระสง ลูกคอกปลากระสงครับมี2ตัวนะเลือกยิงกันตัวหนึ่ง โอ้ สายใหญ่ครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ มองในน้ำเหมือนไม่ใหญ่นะ ขึ้นมาก็เบลอเลยครับผมนู่นนะครับ สงนะครับ กระสง ตัวครึ่งโลแล้วครับตัวเนี้ย เห็นตัวเล็กๆในน้ำ ขึ้นมาเบลอเลย เหมือนชะโดเลยครับ โอเคครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ เฮ้ย โอเคครับมันจะฝนมากแล้วครับผมแนมยังไม่เห็นเลย มืดแล้วครับ เดี๋ยวสรุปผลงานมื้อนี้นะครับเนาะก็ยังได้แต้มให้นานาเบิ้งนะครับเนาะ ได้4แต้มครับผมเป็นปลานิ่น3เนาะ กับปลาชะโดตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็ให้น้องคนไปนะครับเนาะ เอาไว้ซ้ำกินนะครับผม แต่ว่ามีอย่างหลายครับก็ยังถือว่าหมานอยู่มื้อนี้เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม มื้อนี้ก็ พุ่นละครับเพิ่นไล่มาแล้ว อยู่บ่ได้แล้วครับผม ไปครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับเนาะใครมาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืม กด subscribe ผมเลยนะครับเด้อ ครับผม